ดูหน้าพลเอกประยุทธ์ดิดูหน้าตาคนเราถ้าทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชนประชาชนอยู่ดีมีสุขอย่างที่เขาสำรวจโพลกันบอกว่าพลเอกประยุทธ์นี่บริหารประเทศดีมากประชาชนกินอิ่มนอนหลับเศรษฐกิจดีเฟื่องฟูอย่างที่พี่แลมโบ้บอกใช่ไหมสำรวจโพลมาโพลแลมโบ้โพลปารินาในมุมของพี่เป็นนายกรัฐมนตรีที่เฮงซวยที่สุดตั้งแต่เคยมีประเทศไทยมาทำเขาเรียกว่าทำความให้กับประเทศไทยแบบสุดๆอ่ะสร้างหนี้พอสร้างหนี้แล้วเปิดตุดแนบเพราะตัวเองอายุก็ไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่รับรองว่าสร้างหนี้จนชั่วลูกสืบหลาน ก็ได้เจอทุกอย่างก็ทุกอย่างทุกรูปแบบคือมันไม่ได้ใสอย่างที่เราคิดคือเมื่อก่อนพี่ก็คิดว่าพี่ก็ไม่ได้เป็นคนดีเท่าไหร่นักนะถ้าเปรียบเทียบกับประชาชนทั่วไปแต่พอเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยดูแล้วตัวขาวเลยตอนแรกตัวเทาๆนะถ้าเปรียบเทียบกับคนเก่าคนแก่เนี่ยแม่งดำเมี่ยมเลยตอนแรกเราก็คิดว่าเราเป็นกาเราเข้ามาอยู่ในฝูงหงส์ไม่ใช่ปรากฏว่าเราเข้ามา อยู่ในฝูงกาดำกว่าเราเลยกลายเป็นกาขาว เราก็เป็นผู้แทนราษฎร จริงๆที่ประชาชนเลือกมาไม่ได้จ้างประชาชนมาเลือกซึ่งมีมากน้อย อย่างไรเนี่ยประชาชนก็น่าจะรู้ว่ามันมีมากหรือน้อย ก็ตอนนี้ก็อยู่ฝ่ายค้านไงก็น่าจะทัดทานคัดค้านแต่ถ้าไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานบริษัทท้วงติงอะไรไม่ได้เดี๋ยวโดนหัวหน้ากวนว่าตอนนี้อยู่ฝ่ายค้านก็ด่าได้เต็มที่ unlimited ด่าแทนประชาชนไงอย่างน้อยประชาชนทำอะไรรัฐบาลไม่ได้พี่ก็ด่าแทน ก็มีเรื่องคดีเรื่องปกติแต่ถ้าเราคิดว่า เราไม่สนใจว่าในเมื่อจะเป็นผู้แทนราษฎรถ้ากลัวคดีกลัวติดคุกกลัวติดตารางก็ไปอยู่บ้านดีกว่าถ้าเราจะทำประโยชน์ปุ๊บเราไป เราไม่ทำปุ๊บเพราะว่าเดี๋ยวโดนคดีถ้าคนเรามันจะติดคุกยังไงมันก็ติดเพราะพี่ก็มองว่าถ้าติดคุกมันก็ดีกว่าเป็นมะเร็งดีกว่าเป็นเบาหวานดีกว่าเป็นอย่างน้อยติดคุกไปเราก็ได้ข้าว3มื้อได้ออกกำลังกาย มีเวลาเล่นเวทอยู่ในเรือนจำได้ มันมีลดโทษเนี่ยถูกป่ะมันติดไม่นานหรอกแต่อุดมการณ์ของพรรคก็ยังเหมือนเดิม เราสู้ไปเราโดนคดีเราติดคุกเราก็มีคนอื่นมาต่อไม่มีปัญหาสังเวียนนี้มันก็ต้องสู้ใครแพ้ก็คัดออกไปพักแล้วก็เข้ามาใหม่ คือไม่ต้องส่งซิกหรอกเราดูปุ๊บอะงบประมาณเนี่ยกู้ก้อนเนี้ยกู้500,000 ล้านก้อนเนี้ยคือการปูพรมจ่ายเงินประชาชนเยียวยาประชาชนช่วงก่อนเลือกตั้งก่อนลงคะแนนเพื่อสร้างบุญคุณกับคนเฒ่าคนแก่ที่ชอบนายกอยู่กดให้จนน่ะให้จนตรอก แล้วก็ไปกู้ เงินของประชาชนมาแล้วมาสร้างหนี้ให้กับมาสร้างบุญคุณให้กับประชาชนอีกรอบนึงก่อนหย่อนบัตร เขาเรียกเป็นยุทธวิธีที่แบบแยบยลแล้วก็โหดร้ายที่สุด ผมเชื่อว่าสถานการณ์มันจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็เชื่อว่าดูหน้าพลเอกประยุทธ์ดิดูหน้าตาคนเราถ้าทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชนประชาชนอยู่ดีมีสุขอย่างที่เขาสำรวจโพลกันบอกว่าพลเอกประยุทธ์นี่บริหารประเทศดีมากประชาชนกินอิ่มนอนหลับเศรษฐกิจดีเฟื่องฟูอย่างที่พี่แลมโบ้บอกใช่ไหมสำรวจโพลมาโพลแลมโบ้โพลปารินาแล้วโพลอีกหลายโพลสารพัดโพลที่รับตังค์อ่ะก็จะบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเยี่ยมมากเป็นนายกที่ดีที่สุดในประเทศไทยก่อน28 คนมาเป็นคนที่29ที่เก่งที่สุดเฉียบที่สุดถ้าเป็นจริงเนี่ยก็ให้พลเอกประยุทธ์เปิดเมนต์เปิดคอมเมนต์ Facebook ส่วนตัวเราจะรู้เองแต่พี่ว่านายกไม่กล้าหรอกใจ ในมุมของพี่เป็นนายกรัฐมนตรี ที่สุดตั้งแต่เคยมีประเทศไทยมาทำเขาเรียกว่าทำความให้กับประเทศไทยแบบสุดๆอ่ะสร้างหนี้พอสร้างหนี้แล้วเปิดตุดแนบเพราะตัวเองอายุก็ไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่รับรองว่าสร้างหนี้จนชั่วลูกสืบหลานจนลูกของลูกสาวพลเอกประยุทธ์โตมาแล้วเกิดแล้วตายยังใช้หนี้ไม่หมดเลยเขาเรียกว่าสร้างหนี้จนชั่วลูกสืบหลาน ก็อย่างไวก็น่าจะยุบสภาประมาณสักพรบงบประมาณเริ่มประกาศใช้รอจัดซื้อจัดจ้างสักเดือน2เดือนก็ยุบสภาช่วงธันวาลงคะแนนตอนประมาณกุมภาไปปลายกุมภาหรือต้นมีนาอย่างน้อยเนี่ยในช่วงนั้นก็เป็นรัฐบาลรักษาการแล้วก็แต่ละกระทรวงทบวงกรมก็ประกาศจัดซื้อจัดจ้างไปแล้วเซ็นสัญญาแล้วก็ทอนเงินกันได้เมื่อทอนเงินกันเสร็จก็เอาเงินตรงนั้นไปซื้อเสียงประชาชนอีกรอบหนึ่งมาเป็นผู้แทนราษฎรใหม่อีกรอบหนึ่ง ถูลู่ถูกกลางได้ไหมอ่ะก็ถามว่าเงินมันหมดไปละ500,000 ล้านคิดว่าหมดเมื่อไหร่ปลายปีนี้หมดแล้วปลายปีนี้หมดแล้วแล้วยังจะหน้าด้านมาขออีกเหรอมันไม่ไหวแล้วนะมันต้องขยับเพดานก่อนขยับเพดานพรบการวินัยการเงินการคลังก่อนเมื่อขยับเพดานแล้วโอ้โหจะหน้าด้านขนาดนั้นเลยเหรอออกอีกฉบับหนึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าออกพรกเงินกู้ขอสภาไปแล้วแล้วไปให้พี่น้องประชาชนที่เขามีเงินฝากที่มันเหลือน้อยแล้วเนี่ยจะมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลร้อยละ4ร้อยละ5แล้ววันหนึ่งอ่ะที่ออกพรกไปแล้วแล้วเขาไม่ซื้ออ่ะจะทำยังไงแสดงว่าออกพรกลมอ่ะแปลว่าไม่มีใครมาซื้อนะพอไม่มีใครมาซื้อปุ๊บมันก็บริหารประเทศไม่ได้แล้วตอนนี้สถานการณ์ประเทศเป็นแบบนั้นแล้ว ก็ต้องถามว่าพลเอกประยุทธ์ทำความดีอะไรให้กับประเทศไทยประชาชนถึงเลือกพี่ไม่เชื่อหรอกว่าประชาชนจะเลือกพลเอกประยุทธ์ด้วยความสุจริตใจต้องถามนายกเองว่าถ้านายกรู้ว่าคิดว่าประชาชนเลือกพลเอกประยุทธ์จริงแปลว่าต้องมีคนรัก ถ้ามีคนรักจริงพลเอกประยุทธ์เวลาไปฉีดวัคซีนเนี่ยไปดูการเขาฉีดวัคซีนกันนะให้ไปคนเดียวให้ไปคนเดียวไปในตลาดไปคนเดียวไปห้างไปคนเดียวแล้วจะรู้เองไปนั่งแท็กซี่ก็จะรู้เองว่าเขารักพลเอกประยุทธ์แค่ไหน อ๋อสว250ใช่ป่ะ อันนั้นพนักงานบริษัทเขาไม่ได้มาจากประชาชนเขามาจากหัวหน้าคสช.
มาไม่ได้หรอกเพราะว่ามาไปแล้วถามจริงว่าจะแก้ปัญหาประเทศยังไงปัญหาประเทศเยอะมากจริงๆนะไม่ใช่น้อยๆนะมาเนี่ยก็มากู้เงินต่อเหรอ แล้วมาทำไมพี่คิดว่าประชาชนคงไม่ได้โง่ซ้ำสองนะ ประชาชนเขาต้องเลือกในสิ่งที่ดีอะที่สุดสำหรับเขาถ้าเขาโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขารู้ว่ามันไปต่อไม่ได้พอเลือกนายกคนนี้มาก็มากู้ต่อ แล้วก็มาใช้งบประมาณแผ่นดินต่อแล้วก็มาใช้อำนาจ หน้าที่โดยไม่ชอบต่อ เขาไม่ยอมเลือกหรอก กลัวกลัวอย่างมากกลัว ดูดิน้องชายโดนแล้วไหมล่ะน้องชายโดนไปแล้วปรีชาจันทร์โอชาโดนไปแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าทหารไม่เคยทำธุรกิจพอเจอเงินมากๆแล้วก็ตกใจกันหมด เขาไม่กล้าลงเขาไม่กล้าลงเพราะว่าเขากลัวถูกเช็คบิลแล้วก็สมัยนี้จะไปอยู่ต่างประเทศก็ลำบากเพราะว่าคนไทยก็อยู่ต่างประเทศครบเลยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อลงจากอำนาจไปแล้วจะไปอยู่ประเทศไหนจะไปเยี่ยมแล้วจะเอาหมายจับหลังจากลงจากอำนาจเนี่ยเอาไปให้ถ่ายสำเนาไว้ให้ แล้วก็เลี้ยงกาแฟด้วยแล้วกันแล้วก็จะเอาหมายจับไปให้ ความจริงแล้วเนี่ยที่พี่ตัดสินใจเลือกพลเอกประยุทธ์เนี่ยพี่ตัดสินใจอยู่อย่างเดียวคือหนึ่งคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่เลือกเขาเนี่ยเขาก็ยกเลิกการเลือกตั้งถูกป่ะเขาก็ยกเลิกการเลือกตั้งไอ้ที่พี่น้องประชาชนเลือกมามันก็เสียหายไปเลยเราก็ไม่ได้เป็นสส เราก็อยู่ภายใต้อำนาจเผด็จการเหมือนเดิมนายกประยุทธ์ก็ยังเป็นนายกเหมือนเดิมเพราะว่าเขายังมีม.44 อ่ะเขาตั้งรัฐบาลใหม่ไม่ได้เขาก็ต้องเลือกตั้งใหม่ไปเรื่อยๆเลือกตั้งใหม่ไปเรื่อยเขาก็เป็นนายกไปเรื่อยๆถูกป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่เลือกวันนั้นเขาก็ยังมีม.44 อยู่เขาก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ถูกป่ะแต่พอเลือกไปแล้วเนี่ยอำนาจมันลดลงเขาก็เป็นนายกที่สามารถถูกด่าถูกตำหนิถูกตรวจสอบได้ก็มาประมาณเท่าไหร่ ไม่เต็ม 100% หายไปประมาณ1 ใน 3เพราะว่าเขายังมีสวอยู่ถูกป่ะ เพราะสภามีเท่าไหร่ สภามี750เป็นของพลเอกประยุทธ์ก็เกิน500กว่าไปแล้วใช่ป่ะแสดงว่าณตอนนี้อำนาจของพลเอกประยุทธ์อ่ะ มีประมาณ 70% ของทั้งหมด อำนาจของฝ่ายค้านเหลือประมาณ 30% 30% เท่านั้นเพราะว่าพรรคร่วมยังอยู่กับพลเอกประยุทธ์อยู่ถูกป่ะเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีดุลอำนาจอยู่ประมาณ 70% ของทั้งประเทศแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าสวเนี่ยเขาเลือกองค์กรอิสระแต่องค์กรอิสระก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าต้องการจะเป็นองค์กรอิสระที่อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งเพราะว่าองค์กรอิสระก็ถูกดำเนินคดีได้ ถูกร่ำรวยผิดปกติได้ เพียงแต่ผมยังไม่ได้ส่งทีมไปตามพวกองค์กรอิสระแต่ละคนว่ามีทรัพย์สินเท่าไหร่ เอาไว้ว่างๆก่อนเราจะส่งคนไปตามแต่รับรองไม่พลาด ถึงสุดท้ายเนี่ยถ้าเลือกในใจจริงเนี่ยสมมติถ้าไม่มีสภาพบีบบังคับว่าเฮ้ยถ้าไม่เลือกเขาเนี่ยถ้าไม่เลือกเขาก็ยกเลิกการเลือกตั้งแน่เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนที่ไทยรักษาชาติยื่นบัญชีนายกอ่ะกองพลทหารราบที่2เนี่ยก็เอารถถังออกเต็มเลยใช่ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมเขาพร้อมยึดอำนาจเพราะเขามีอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่มีอำนาจที่บีบบังคับทุกพรรคการเมืองเนี่ยไม่มีใครเลือกพลเอกประยุทธ์หรอกเพราะเขาบีบไงบีบให้เหลือช่องทางเดียวไงให้เลือกกูแล้วม.44 จะหายไปถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยไม่อยากเลือกเลยไม่อยากเลือกแล้วก็เสียใจที่สุดในการเป็นผู้แทนราษฎร ที่ต้องมาเลือกไอ้คนพันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีมันเป็นตาเขาเรียกว่าตาบาปในชีวิต เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าถ้าเลือกนายกไปแล้วเนี่ยเขามาทำความดีความชอบให้กับประเทศไทยก็ถือว่าเราก็ไปได้บุญไปด้วยฮะแต่พอถ้าเขามาทำความ บ้านเมืองเนี่ยเราก็มีส่วนกับเขาไปด้วยเราจึงต้องถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเป็นพรรคเดียวไงเอาถอนมา6 เดือนละ คือความจริงเนี่ยมันมีการแจกกล้วยทั้งฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลนั่นแหละเขาเรียกว่าการดูแลกันเพียงแต่ว่าการดูแลกันเนี่ยเป็นเงินยืมหรือเป็นเงินผิดกฎหมายอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องอย่าลืมว่าคนที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะต้องมีกล้วยถูกป่ะเพราะเขาเป็นคนควบคุมงบประมาณเขาก็สามารถให้คุณให้โทษได้ทุกอย่างทั้งคดีเขาก็มีกล้วยแจกแต่กล้วยเนี่ยจะเป็นผลประโยชน์หรือเป็นตำแหน่งอำนาจหน้าที่การงาน ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะถ้าเรารับไปแล้วแล้วเราไม่ทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับส่วนรวมเราก็ผิดกับตัวเองนะ เราก็ผิดกับตัวเองมันก็จะเป็นบาปกรรมติดกับตัวเองไปมันไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่งมันไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่งอย่างคดีสินบนโตโยต้าเห็นไหมพีอูสพี่เป็นคนดำเนินคดีตั้งแต่ปี53นะตั้งแต่เรียกมาสอบที่วุฒิสภาตอนนี้เป็นไงบ้างล่ะดีนะศาลยังโอเคศาลอุทธรณ์ยังชนะรอศาลฎีกาแค่นั้นประเทศเรามันเสียหายตรงที่ว่าเรามี พ่อค้ากับข้าราชการประจำที่ฮั้วกัน ทำให้เราจัดเก็บภาษีต่ำกว่าเป้าเยอะทั้งที่เรามีเงินเพียงพอที่จะดูแลคนทั้งประเทศเลยต่อปี เราไม่ต้อง จัดงบประมาณขาดดุลบักโกกแบบนี้หรอกเรามีคนเห็นแก่ตัวเยอะ การเลือกตั้งครั้งหน้าจะมีการใช้เงินที่แบบมากที่สุดเลยการซื้อเสียงปี62ที่ผ่านมามากสุดเขตละ80ล้านตอนนี้คงเป็น100อ่ะเพราะคนเกลียดเยอะก็ต้องซื้อเสียงเยอะใช่ไหมวิธีการคือประชาชนเขาจำเป็นต้องเลือกเพราะเขาถูกบีบบังคับด้วยระบบผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมแล้วก็ผ่านบัตรสวัสดิการนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวข้องกับรัฐโดยที่เป็นการให้โดยชอบด้วยกฎหมายแล้วก็มีการให้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย2ส่วนด้วยกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกันที่ประชาชนแล้วประชาชนจะเอายังไงหรือรับแล้วประชาชนไม่เลือกจะเลือกในสิ่งที่ดีกว่า หรือเปล่า หรือถ้าไม่เลือกเขาเดี๋ยวเงินบัตรนู่นบัตรนี่จะไม่ได้เพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องคิดอ่ะต้องคิดว่า จะเลือกอนาคตที่เคยเป็นเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมา7ปีหรือเปล่า หรือจะเลือก แบบต้องการให้เปลี่ยนแปลงไปเลยว่าประเทศเรามันน่าจะถึงจุดต่ำสุดที่จะถึงเวลาที่เป็นเวลาที่กราฟพาราโบลาขึ้น ก็ตอนนี้เหรอก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้เต็มที่ชดเชยความผิดที่เคยทำในช่วงปีครึ่งที่เลือกพลเอกประยุทธ์มาอย่างน้อยก็มีส่วนที่ทำให้เขาใช้อำนาจอยู่ปัจจุบันแต่ตอนนี้ พี่ถอน1เสียงออกมาแล้วก็ถือว่าคนที่เลือกพี่เนี่ยไม่ได้ทำความผิดละก็ถือว่ามาอยู่ฝ่ายค้านอยู่ฝ่ายประชาชนทำหน้าที่ในการท้วงติงติติงหรือด่าได้เต็มที่เต็มปากเต็มคำ แล้วก็ รอการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วทำยังไงให้พรรคพี่มีคนเลือกเยอะๆเมื่อมีคนเลือกเยอะๆไอ้ไฟล่ำนิสัยแบบพี่เนี่ยมันจะได้มาอยู่ในเต็มสภาเมื่ออยู่เต็มสภามันก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็ดูแลพี่น้องประชาชนได้แต่พี่ไม่อยากได้คะแนนเสียงแบบต้องไปจ้างเขามาเลือกพี่เพราะพี่ไม่อยากที่จะต้องไปใช้หนี้ทุนของพวกนั้นจนแบบขาดเป็นตัวของตัวเองจนไม่สามารถมีเวลามาดูแลพี่น้องประชาชนได้จนไม่สามารถคิดอะไรดีๆให้กับพี่น้องประชาชนได้วันๆก็ต้องมานั่งใช้หนี้ จากเงินที่เราไปขอเข้ามาแล้วเราไปซื้อเสียงประชาชนให้ประชาชนมาเลือกเรา อันนี้มันไม่ใช่นักการเมืองแล้วกลายเป็นพวกนักคอร์รัปชันมาแสวงหาอำนาจเพื่อให้เอาประโยชน์เข้าตัวเองพี่ไม่อยากเป็นคนแบบนั้นแล้วก็ไม่อยากตายไปแล้วตกนรกเสียอุดมการณ์